สวัสดีนะ FC เรามีภารกิจด่วนนะฮะตอนตี 4
รีบเดินดีๆนะ
นี่มาดูผลงานหน่อย นี่อันนี้คือเสื้อกันฝนผมจัดเตรียมไว้ให้แล้ว
ทุกคนเหรอ
โอ้แต่ว่าไซส์น้องปอนน่าจะใส่ไม่ได้นะเอาลองดูดิมาเดี๋ยวผมถือกล้องให้
มันต้องตัวใหญ่กว่านี้นะ
เฮ้ยมันเอาแค่คลุมตรงตัวก็พอแล้ว
ไหนหัวน่ะ หัวอยู่ไหน
หัวอยู่นั่นแหละ อันนี้คือเสื้อกันฝน FC ที่ผมจัดเตรียมมาให้เพื่อ้น
ตายแล ว มันน้อยไปไหมเนี่ย
ๆมันได้อยู่ลองแล้วเมื่อกี้นี่
เจ้านะต้องเอารุ่นปุ๋ยเจ้านะ
อันนี้คือเสื้อกันฝน FC เป็นไงอันน่ะอันน่ะ
เจ้าก็ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็เอาเสื้อกันฝนทับ
แล้วมันจะกันยังไงทำไมมันเป็นแขนยาวไอ้ที่มันคลุมแบบนี้ไปเลยนะ
นั่นไงถุงพลาสติกก็คลุมหัวสิ
เอาพลาสติก
ใส่แบบนี้ก็เปียกเหมือนเดิมนี่มันก็ไหลกันตรงนี้มาเลย
มันก็ดีกว่าไม่มีอ่ะ
เหรอไม่ต้องถอดแล้ว
คอยจะใส่ไอ้ด้วนโน่นคอยมีอันนึงอยู่ ไอ้ที่ด้วนที่เขาใส่น่ะ
อะไรด่วนๆ
นี่ไงไอ้ทั่วที่เขาใส่ ไม่ให้ฝนมันย้อยใส่หัวไงนี่ เจ้าไม่มีบ่ เออ นี่คอยก็ใส่อันนี้ไปมันน้ำมันก็ไม่ไหลเข้าแล้วนี่ เออมันก็ไหลออกข้างหมด
หนูจะไปที่เราอยู่บ้านเขียวนั่นนี่น่ะ
ไปไม่ต้องถอดนะใส่อย่างนี้เลย ไปขึ้นรถ
อยู่บ้านเขียวเราจะให้ไป
รถคันไหน
ไปไปเอาเห็ดเขาโทรมาให้เอาเห็ดแล้ว
โอเค
เราไปเอาก่อนก่อนที่เราจะไปหา
เอาคันที่ติดฟิล์มใหม่นี่นะ
เฮ้ยมันล้างอยู่นะ
ครบกำหนดวันมันยัง
ตาจะไปถอยรถมาเลยเจ้านะค่อยจะรอตรงนี้
พอเอาไปดูได้ยัง
เร็วๆเดิมจะไม่ทันคนอื่นเด้อ
นี่นะ FC เพราะว่ามันจะสายแล้วนะท่านผู้ชม
มองไม่ต้องตามพ่อ
เดี๋ยวเราก็ต้องรีบนะ FC พี่ชายเนี่ยยังโทรมาให้ไปเอาเห็ดนะได้เห็ดมาเยอะเราก็จะไปเอาแล้วก็ ขายได้เงินแล้วเราก็จะให้ พี่ชายได้กึมเอาเงินให้พี่ชาย
ทนายรถเป็นอะไร
ฮะ มันไม่ได้เป็นอะไร
รถมันเป็นอะไร ไปเลยไปไว้ในบ้านนั่นน่ะ ใครจะมา
ไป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 เอาเห็ดก่อน
แต่งตัวรอเด้อไอเด้อถึงตรงถึงเช้านะมา
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ครับทุกท่านสวัสดี5 โมงเช้านะครับ สวัสดีเสร็จขึ้นรถเลย
เราก็ไปเอาเห็ดก่อน
อะไรพี่ไหนจะติด Wi-Fi
ติด Wi-Fi เอาตังค์ที่ไหนติด Wi-Fi
นี่แหละขายเห็ด
โอ้ หลัก
หืม
ฮะ
อะไรเหรอ
หนูจะไปทำไม
ปอนบ๊อบอ่ะเนี่ย ลืมของบอก
ขากล้องโอ้โหรีบจัดลืมขากล้อง ไปนะ FC
กำลังจะไปเอาเห็ด5 โมงเช้า
เหมือนฝนมันจะกำลังจะหยุดนะ
ก็นั่นแหละ
เราต้องรีบนะวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวคนเอาไปเอาก่อนเรา ใช่ โอ้กิ่งไม้เริ่มขวางทางแล้วเนาะ
เอาตาทำไมมันมืดตื้อๆวะ
ต้องใส่เลนกลาง มันถึงจะไม่มืด
ก็เหมือนเดิม ค่อยๆเด้ออย่าซิ่งหลายเด้อเจ้านะ นี่มืดตื้อๆเหมือนเดิม
อันนี้เราก็กำลังเดินทางนะสิ เรา
ถนนใหญ่เลยวิ่งถนนใหญ่เลย
ไปเอาเห็ดในที่ยังด่วนนะ
อย่าวิ่งในหมู่บ้านมันช้า
อืม อื่นเขาตื่นกันยัง
ตื่นหมดแล้ว
เขาไปหาเห็ดเราจะกลับมาแล้วบ้านนี้
ขนาดเมื่อวานนี่
นี่ยิ่งฝนตกนี่คนเขายิ่งไปเช้านี่ ใช่
โอ้โหขับรถแบบไม่กลัวรถ เปื้อนเลย
เพื่อนปะยังไม่ละ
นี่เราไปลาวเราก็ไปมาแล้ว
ใช่ไหม
ปอนรู้สึกดีกว่าลาวไหมล่ะครับเนี่ย ดีกว่า
ปอนเจ้ากลัวเลยเหรอ
กลัวอะไรเหรอ
วันที่พี่นายขับกลับมาน่ะ
โอ้ไม่ค่อยสนุกเลยวันนั้น โอ้พี่กัปตันไม่อยู่พี่กัปตันอยู่พี่กัปตันจะบอกโอ้น่ากลัวจังเลย แกขับรถกลับ
ไม่เหรอ
เหมือนตอนเราไปกรุงเทพตอนนั้นเลย
เนาะ
ใช่
ขอเดินทางก่อนนะ FC ฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ